สวัสดีครับ มื้อนี้พามากินอ่อมเนื้อครับ อันนี้ก็เป็นอ่อมเนื้อนะครับ อ่อมเนื้อ หลังจากเลิกงานมา ยามเช้าๆ นะครับ ยามเช้าๆ นะครับ อ่อมเนื้อ กินง่ายๆ ครับ กินง่ายๆ อ่อมเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นแจ่วบองครับ แจ่วบอง แจ่วบองครับ แจ่วบอง แจ่วบอง ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆ ครับ ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินอ่อมเนื้อนะครับเด้อ มาเด้อ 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 ขอบคุณหลายๆ เด้อที่แวะเข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม